สวัสดีครับผมออฟพิทักษ์นะครับหลังจากครั้งที่แล้วที่เราพาพี่ๆทางบ้านนะครับไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ไปพบผู้ใช้งานจริงนะครับส่วนวันนี้ผมพามาที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้องนะครับมาดูถึงวิธีแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงสาเหตุอย่างละเอียดเลยเดี๋ยวเราจะพาไปพบกับพี่ไม้นะครับว่าวันนี้พี่ไม้จะมีเทคนิคหรือทริคดีๆนะครับในการแก้ปัญหาของรถตัดอ้อยนะครับเดี๋ยวไปดูกันดูครับ
Streets are getting just a little bit lower. Mine's getting just a little bit closer. Find somebody in my life that can make it full. I be lost, I be found in the broken. A way out in the crowd, feeling open.
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ไม้แล้วครับเราจะมาให้พี่ไม้ให้ความรู้เราเรื่องรถตัดอ้อยโดยเฉพาะเลยนะครับใช่ไหมครับความเป็นมาก่อนที่พี่จะมาทำ
ก่อนที่จะทำตรงตัวของรถตัดอ้อยเนี่ยเราเป็นชาวไร่
ครับ
ไร่บริเวณนี้แหละพื้นที่นี้
ครับ
ก่อนแล้วเราก็ซื้อรถตัดอ้อยคันหนึ่งปุ๊บคราวนี้มีพี่ชายที่เป็นเจ้าของบริษัททีแรกก็คือ พี เอส Group ก็เขาบอกอ้าวอยากให้ไหมทำตรงนี้นะครับทำตรงภาคกลางนี้ เพื่อจะได้แบบ ดูแลลูกค้าโซนภาคกลาง อันดับแรกก็คือดูแลลูกค้าที่เขาขายรถก่อนซึ่งรถบริเวณแถวนี้ก็ประมาณสิบ สิบกว่าคันที่เราดูแลอยู่
รับทำทุกรุ่นไหมพี่
ทุกรุ่นครับทุกรุ่นแต่ส่วนใหญ่ที่เราทำตอนนี้คือที่ลูกค้าไว้ใจเราคือ
ทุกรุ่น
เอ แปดพัน
ก็คือ เอ แปดพัน จะซ่อมมากที่สุด
แต่ว่าทำได้ทุกรุ่นจบทุกรุ่น
อย่างตอนนี้ต้นปีที่ผ่านมากี่คันแล้วพี่ที่ซ่อม
ก็ตอนนี้ ที่รับปากไว้เนี่ยประมาณสามสิบกว่าคันแต่ว่าตอนนี้ที่เข้ามาแล้วเนี่ยยี่สิบเจ็ดคัน
ก็คือตอนนี้ก็ราวๆสามสิบแล้วที่อยู่ในอู่แค่ต้นปีที่ผ่านมาพี่มาถ้าพูดถึงปัญหารถตัดอ้อยเยอะไหมยากไหม
ถามว่าถ้าเป็น เอ แปดพัน เนี่ย
อืม
เยอะมากถ้ายิ่งทำไม่รู้หลักเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเกาไม่ตรงจุดแล้วกัน
เดี๋ยวจะให้พี่ไม้พาไปดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถตัดอ้อยนะพี่ว่ามันมีอะไรบ้างที่พี่ไม้เจอบ่อยๆก็สาเหตุของมันแล้วสุดท้ายเลยตบท้ายด้วยวิธีการแก้ปัญหาเพื่อให้พี่ๆทางบ้านได้รับชมกันเดี๋ยวไปเลยพี่ไม้
That one's just me times two.
พี่ไม้รถตัดอ้อยปัญหาที่พี่เจอมากที่สุด
เท่าที่เราเจอถ้าเป็นรถนำเข้าปีแรกเนี่ยขั้นแรกเลยคือความสกปรกของถังถังบรรจุไฮดรอลิกคือกรองสเตนเลสเนี่ยไม่ได้ล้างพอไม่ได้ล้างปุ๊บมันตันอัตราการไหลในการดูดนะไม่ไม่ได้ตอนนี้มันก็จะทำให้เพจเราเนี่ยไหม้หรือเกิดฟองอากาศในระบบคือไฮดรอลิกถ้ามีฟองอากาศอะไรพวกนี้ก็จะ ทำให้มีผลเสียบานปลายบางคนก็ไม่รู้ว่ามันมีกรองสามลูกส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่ามี
ในถังมีกองไม่รู้หรอก
ใช่ไม่รู้ไม่รู้เขาจะรู้แค่ว่าเออมันมีตรงนี้นะมันมีตรงนี้นะ
ไอตัวกองกองกลับอาจจะเห็นชัดแต่กองในถังกองดูดเนี่ยคนไม่ค่อยเห็นกัน
กองกลับ ก็คือเราต้องบอกเขาว่าไม่ได้ใช้บริการเราเช็คเนี่ยก็สมควรจะต้องถอดมาล้างที่ลูกค้าปล่อยน้ำมันไฮดรอลิกขาดบางคันเนี่ยตัดเซ็นเซอร์ที่ว่าเตือน
เตือนน้ำมันไฮดรอลิกเลยรำคาญอ่ะตัดเลยแต่หารู้ไหมว่ามันมีผลเสีย
เตือนน้ำมันไฮดรอลิกขาดตัดเออก็คือตัด มันมีผลเสียก็คือน้ำมันพอมีฟองอากาศเข้าไปผสมเนี่ยมันจะทำให้มีช่องว่างระหว่างเฟรมอ่ามันก็จะเกิดจะเสียของเหล็กแทนแทนที่จะมีฟิล์มน้ำมันไฮดรอลิกไปช่วยก็จะเป็นการเสียของเหล็กเนี่ยก็จะทำให้การใช้งานสั้นลงในในกรณีที่เป็นไม่มีแรงนะ
อ่า ปัญหาแรกคือความสกปรกภายในน้ำมันไฮดรอลิกก็คือในส่วนแรกที่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับส่วนที่สองหลังจากที่น้ำมันไฮดรอลิกสกปรกเนี่ยมีส่งผลถึงอะไรอีกพี่
ถ้าเป็นรถตัดเนี่ยจะมีพวกเอ่อ ถ้าปั๊มปั๊มไปปุ๊บมันก็จะพาไปเป็นถ้าสกปรกจะเป็นบล็อกวาล์วบล็อกวาล์วสำคัญ เป็นเส้นผมบางภูเขาเลย
ปัญหาที่สองบล็อกวาล์ว
อ่าบล็อกวาล์วเนี่ย ถ้าเกิดมีเศษอะไรไปค้างที่ตัว relief มันเออเขาเรียกว่าวาล์วแรงดันนะนะ
ครับ
บางทีเราแก้ไปเหรอแก้จนแบบแก้ไม่รู้อ่ะ ก็คือวัดปุ๊บ ก็ขึ้นถอด relief มาก็อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมันก็จะเป็นผลพวงของจากกะจากความสกปรกของมันนั่นแหละแล้วก็จะมีเช็ควาล์วอะไรพวกนี้มันก็จะมันจะลามกันไปหมดครับ ถ้าถ้าถ้าสกปรกถ้ามีน้ำถ้าอะไรเงี้ยมันก็จะมันก็จะลามกันไป
ก็อย่างเอ่อบล็อกวาล์วแตกเกิดจากอะไรพี่
บล็อกวาล์วแตกเนี่ยหนึ่งบางคนเห็นว่าช่างเนี่ยอัด
ครับ
pressure ตรงนี้ แล้วมันจะดีขึ้นเขาอัดมั่งอัดอัดมั่งคราวนี้บล็อกวาล์วเนี่ยจะทนได้ประมาณ สามพัน พี เอส ไอบางคน
ตามพันเวียใน
บางคนอัดไปตอนเช็คเนี่ยสามพันแต่ว่าได้ไม่ได้คำนึงถึงตอนกระแทก pressure ตอนกระแทก
ครับ
ปึ๊บอาจจะเกินไป สามพันห้าร้อย อะไรเงี้ยแตกแล้วก็มีกรณีหนึ่งถ้าเป็นรถตัดอ้อยจะมีถังซับอยู่ตัวหนึ่งมันจะช่วยใส่อุปกรณ์หนักๆเช่น
ครับ
ยกตัวรถตัวตัดยอดแล้วก็พวกหาง เขาจะใส่ไว้ เพราะว่าการว่าเวลาเรากดปุ๊บปุ๊บลงไปเนี่ยมันจะซับเหมือนไม่ให้
ซอฟลงหน่อย
อ่า soft ลงหน่อยให้มันนุ่มลงปุ๊บปุ๊บอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปชี้ที่ตัวรถให้ดูว่าอ๋อไอตัวซับเนี่ยมันคือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ชาวไร่ก็ได้รู้ว่า
ครับ
ห้ามถอดออกนะ
อืม
อะไรพวกนี้เพราะว่ามันจะช่วยช่วยถนอมเรื่องบล็อกเรื่องอะไรพวกนี้
อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งที่บล็อกจะแตกได้ก็คือบล็อกวาล์วเนี่ยมันจะมีแกนตัวหนึ่งที่คอยบล็อกน้ำมันเพื่อ บังคับน้ำมันไปจุดสั่งงานบางทีค้าง โดยที่ไม่รู้
ตัวบล็อกน้ำมัน
ตัวบล็อกน้ำมันค้างก็คือมันคดมันอะไรเนี่ยหรือมันสกปรกนั่นก็คือมาจากสกปรกค้างอีกพอค้างปุ๊บบล็อกค้างก็เหมือนแรงดันค้างที่สองพันห้าตลอดทั้งวัน
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แตก
แล้วก็ราคาก็สูงวาล์ว
นะ บล็อกวาล์วราคาสูง
ก็มันก็จะมีหลายจุดที่ ที่ทำให้มันแตกได้
เดี๋ยวเราจะให้พี่ไม้พาเดินดูเลยว่าปัญหาในแต่ละส่วนที่พี่ไม้บอกมาเนี่ยมันมีวิธีการดูแลรักษายังไงหรือว่าวิธีการแก้ไขยังไงการซ่อมยังไงหรือว่าสร้างใหม่เดี๋ยวเราตามไปดูกันไปครับพี่ไม้ รถตัดอ้อย ปัญหาแรกพี่ไม้บล็อกบล็อกวาล์ว
บล็อกวาล์วเนี่ย
ที่เราคุยกัน
ตัวนี้เป็นวาล์วสั่งงาน solenoid valve ก็คือซ้ายขวาอะไรอย่างนี้
ครับ
บนขึ้นลงอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นหกตัวที่ใช้ตัวนี้ถ้าเป็นเคสเนี่ยคือบล็อกหลักก็คือจะมีหกตัวในงานหลักจะอยู่ชิ้นเดียวกัน ตัวนี้เป็นวาล์วบล็อกก็คือเป็นตัวบังคับน้ำมันให้วิ่งไปจุดใช้งาน ก็คือมัน
สองตัวล่างเนี่ยครับ
ใช่ครับสองตัวล่างนี้อันไหนเป็นกระบอกใหญ่มันจะบล็อกสองตัว อันไหนเป็นกระบอกเล็ก ระบบรถมันจะแจ้งลงมาส่วนอันนี้เป็นเคสเป็นวาล์ว option เป็นวาล์ว option
อ๋ อ
มันจะมีห้าตัว
อันนี้นี่คือฝั่งฝั่งนี้เป็นวาล์ว option ที่มาใช้งานอะไรพี่
option ก็เป็นพวกฟันข้างโน้มอ้อยที่มันไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ
อ๋อที่ไม่ใช่ตัวหลักก็เลยแยกเป็นตัวหลักเนี่ยมาเป็นบล็อกแยก
ที่ใช้ตัวหลัก ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่เราบอกคือมีปัญหาแตกตัน
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะแตก
มีวิธีการดูแลไงอ่ะ
วิธีการดูแลคือสังเกตครับพวกนี้มันจะสังเกตว่ารถเราเนี่ยพอถ้าบล็อกค้างเนี่ยเสียงมันจะมันจะโหลดโหลดมันจะวีดคือเราต้องสังเกต
ลักษณะคือจะโหลดโหลดที่เขาบอกจะโหลดโหลดแล้วก็มีวิดวิด
ฟังเสียง วีดวีดก็คือมันมันเรารู้แหละว่าบล็อกค้างส่วนใหญ่มันคนแตกแตกก็เปลี่ยนอยู่นั่นแหละเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนกล่องสุดท้ายแล้วอ๋อบล็อกมันแตกมันบล็อกค้างส่วนใหญ่มันจะแตกตรงนี้ นี่อันนี้คือมาจากปั๊ม
อันนี้ก็คืออันนี้คือ P คือสายแรงดันคือสาย
ที่
pressure
ผมอ่ะใช่
อ๋อ
pressure ปึ๊บมาเข้าตรงนี้จะแตก
อ๋อส่วนใหญ่จะแตกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้พี่เท่าไหร่คือส่วนใหญ่จะแตกตรงนี้ พี่ไม้คือเอาง่ายคือวิธีการดูแล
ก็คือ
ก็ประมาณสังเกตอย่างเงี้ยเหรอ
สังเกตคือรถตัดเนี่ยจะต้องสังเกตอย่างเดียวเพราะว่าเราจะเห็นมันไม่ชัดมันไปไปทำเครื่องสามร้อยกว่าแรงเนี่ยให้มันเห็นผลไม่ได้คือมันนิดเดียวอ่ะ
ครับ
ก็คือมันมันมันไม่เห็นผลหรอกแต่ว่ามันเห็นผลตรงตรงจุดมันเลยคือจะแตก
วิธีแก้เปลี่ยนใหม่แหละคือบล็อกแตกไงก็เปลี่ยนใหม่แต่วิธีการดูแลไม่ให้มันแตกมันยังไงพี่ว่ายังไงครับ
ก็คือเปลี่ยนใหม่ แต่ ดูแลให้มันแตกก็คือถ้าให้ดีมันต้องระวังเรื่อง pressure ระวังการขันไม่อัดจน เป๊ะเกินไปถ้าเราเปลี่ยนสายเปลี่ยน O-ring สำหรับชาวไร่ทำเองเปลี่ยนสายเปลี่ยน
ครับ
O-ring เนี้ยพยายามอัดแค่ตึงๆก่อนแล้วลองใช้งานดู
อ่า
ถ้าไม่รั่วก็ไม่ต้องอัดเพิ่ม
อ๋อ
บางคนเขากลัวเขากลัวไว้ก่อนบางทีแค่ บางทีแค่
<laughs> ซัดแตกเลยตอนแรกไม่แตกไม่ได้ใช้งานเราขายแตก
บางที เออบางที คือขันแค่สายแตกแต่ว่าไปขันตอนอัดสายบิดแตกแล้วมันเป็นอลูมิเนียมถ้าไม่แตกก็รูดแค่นั้นเอง
สรุปคือปัญหาว่าจะเปลี่ยนสายไฮดรอลิกแหละพอถอดสายไฮดรอลิกจะไขสายกับบล็อกแตกปัญหาลามปามอะไรกันนี้อันนั้นก็คือในส่วนของบล็อกวาล์วคอยสังเกตคอยดูก็
ระวังตอนถอดเปลี่ยนสายอะไรพวกนี้
มันซ่อมได้ไหมพี่เคยซ่อมไหม
เออไม่อยู่ครับ
คือผมเคยเห็นแบบมีเชื่อมโปะเชื่อมอัดแล้วก็ปาดแต่คือการใช้งานก็ไม่ได้เหมือนเดิมรั่วอีก
เชื่อมได้ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็รู้เพราะว่ามันมันแตกจากด้านในมาเราไม่ได้ทำจากด้านในมาเราแค่โปะนอก เพราะว่าข้างในสมมติข้างในมันหนามาสิบมิลข้างนอกเราโปะไปแค่ห้ามิลหกมิลเงี้ยเราเอาไม่อยู่หรอก
ครับ ครับ ตอนนั้นก็ในส่วนของบล็อกวาล์วนะครับแล้วก็วาล์วทั้งบล็อกหลักแล้วก็บล็อกฟังก์ชันเสริมของรถตัดอ้อยเดี๋ยวไปดูถังน้ำมันเดี๋ยวไปดูถังน้ำมันกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้นะครับที่เรานำสาระความรู้เรื่องบล็อกวาล์วไฮดรอลิกแล้วก็น้ำมันไฮดรอลิกนะครับในรถตัดอ้อยนะครับหาให้ความรู้กับพี่ๆทางบ้านนะครับส่วน อี พี หน้าจะเป็นความรู้เรื่องไฮดรอลิกที่เกี่ยวกับรถตัดอ้อยในด้านไหนนะครับก็ฝากติดตามชมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมเจกฤษณะนะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ Did You Know นะครับวันนี้นะครับผมจะพูดในส่วนของน้ำมันไฮดรอลิกเนื่องจากว่าในอุปกรณ์ทำงานเนี่ยจะระบุค่าต่างๆไว้ในส่วนของระบบไฮดรอลิกคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าในส่วนต่างๆของอุปกรณ์ไฮดรอลิกเนี่ยมีค่าน้ำมันเนี่ยแตกต่างกันไปมากน้อยเท่าไหร่ค่าความแตกต่างคือค่าสิ่งสกปรกภายในน้ำมันคราวนี้น้ำมันที่เราใช้ในการทำงานไปแล้วเนี่ยมีสิ่งสกปรกเนี่ยมากน้อยขนาดไหนบางครั้งเนี่ยเรามองด้วยตาเปล่าได้แต่บางครั้งเราไม่สามารถมองสิ่งสกปรกในน้ำมันเนี่ยด้วยตาเปล่าได้การตรวจสอบตรวจสอบได้อย่างไรเราก็ต้องนำน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยส่งไปที่ตรวจสอบเพื่อดูว่าค่ามาตรฐานต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ค่า เอ็น เอ เอส กับค่าของ ไอ เอส โอ code ค่า ไอ เอส โอ code เนี่ยก็จะบอกในส่วนของสิ่งสกปรกภายในน้ำมันมีจำนวนเนี่ยมากน้อยขนาดไหนแล้วก็มีค่าในส่วนของขนาดของสิ่งสกปรกมีขนาดเท่าไหร่อย่างไรเราก็เอาค่า สิ่งสกปรกที่เราตรวจสอบได้ไปเทียบจากมาตรฐานของอุปกรณ์ทำงานในส่วนของไฮดรอลิก เพราะอุปกรณ์ทำงานของส่วนไฮดรอลิกเนี่ยก็จะมีค่าของ ไอ เอส โอ code เนี่ยบ่งบอกที่แตกต่างกันไป เช่นนะครับอุปกรณ์ทำงานที่เป็นวาล์ว direct วาล์วที่เป็น proportional valve ค่า แนส ค่า ไอ เอส โอ ต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับพอเราได้ค่านี้แล้วเราเทียบกับอุปกรณ์มาแล้ว คราวนี้หลังจากนั้นเราก็จะรู้ว่าเราสมควรที่จะเลือกเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกในรถที่เราใช้งาน หรือเลือกที่จะ flushing น้ำมัน เพื่อให้ระบบของเราในอุปกรณ์ทำงานเนี่ยยืดอายุการใช้งานออกไป ต่อไปนะครับก็จะพูดถึงในเรื่องของบล็อกวาล์วนะครับที่มีการเสียหายนะครับก่อนที่จะไปพูดในเรื่องของบล็อกวาล์วที่เกิดความเสียหายเนี่ยเรื่องของระบบไฮดรอลิกเนี่ยนะครับมีตัวอุปกรณ์ที่เป็นตัวจำกัดในเรื่องของความดันอยู่แล้ว ซึ่งเป็นตัวของ relief valve สิ่งที่จะทำให้อุปกรณ์ทำงานในเรื่องของบล็อกวาล์วเสียหายหนึ่ง relief valve เนี่ยไม่จำกัดความดัน ความดันที่เราระบุไว้เช่น สองร้อย บาร์ แต่พอเราใช้งานจริง ๆ แล้วเนี่ยแรงดัน peak โดยการที่ relief เนี่ยไม่ทำงานนะครับทำให้แรงดันเกินค่ามาตรฐานต่างๆ ต่อมานะครับสิ่งที่จะทำให้อุปกรณ์ในส่วนของบล็อกวาล์วเนี่ยเกิดความเสียหายได้อีกเนี่ยคือเกิดจากการปรับตั้ง relief เพื่อจะเพิ่มแรงดัน โดยการที่ไม่มีอุปกรณ์ในการตรวจวัดหน้างาน เช่น เกจที่ใช้ในการตรวจวัดว่าแรงดันที่เราปรับไปแล้วเนี่ยมากน้อยขนาดไหนเท่าไหร่ แล้วเท่าไหร่เหมาะสมกับค่า standard ถ้าเราไม่มีเกจวัดความดันมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถรู้ได้ว่าแรงดันที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยเท่าไหร่ หรือบล็อกเนี่ยทนแรงดันมากน้อยขนาดไหนนะส่วนต่อมาหัวข้อที่ สาม ผู้ใช้งานเนี่ยเร่งในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยมากเกินไป พอรอบของเครื่องยนต์สูง นั่นหมายความว่าปั๊มเนี่ยจ่าย flow น้ำมันมากขึ้น พอจ่ายมากบล็อกวาล์วเนี่ยที่ถูกดีไซน์มาแล้วที่ flow ประมาณนี้สุดท้ายเนี่ย flow ที่มันมากขึ้น มันก็อาจทำให้บล็อกวาล์วเนี่ยเกิดความเสียหายได้โครงสร้างภายในเกิดการแตกร้าวทำให้บล็อกวาล์วแตกหรือรั่ว leak ภายในในส่วนของบล็อกวาล์วนะครับก็จะประมาณนี้ในส่วนของน้ำมันนะครับที่สกปรกแล้วก็ในส่วนของบล็อกวาล์วที่เกิดความเสียหายหลักๆปัญหาก็น่าจะประมาณนี้ครับผมครับ
สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจวาล์วอุตสาหกรรม หรือวาล์วไส้แบรนด์ไฮด้าฟอร์ดรวมไปถึงบล็อกวาล์วไฮดรอลิกก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผมทางเรามีจัดจำหน่ายและผลิตที่ได้รับมาตรฐาน พี่ๆทางบ้านนะครับหากสนใจเรื่องการซ่อมสร้างออกแบบติดตั้งเกี่ยวกับระบบไฮดรอลิกนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มนะครับกระบอกไฮดรอลิกหรือว่าอุปกรณ์ไฮดรอลิกทุกประเภทเลยเราก็ยินดีให้บริการนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับไว้เจอกัน อี พี หน้าขอบคุณครับ